ยว่าจะ free spin เข้านะแหมเล่นนานเลยฮัลโหลครับใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้เดี๋ยวช่องนี้จะเล่นให้ดูนะเกมนี้ชื่อว่า Buffalo Win Infinity Reels เงินรางวัลกระทิงเดี๋ยวมาเล่นให้ดูว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเริ่มต้นด้วยทุนห้าร้อยและเราจะเริ่มต้นที่การเดิมพันสิบบาทสิบบาทขึ้นหน่อยแท้ซื้อขี่หิมะกินกับเอ็มเพื่อความปลอดบวมเฮ้ยปลอดภัยแก่ทรัพย์สินของเราต้องเริ่มต้นที่น้อยๆอ่ะมาดูกันว่าเราจะได้ไหมหรือได้เท่าไหร่มาลุ้นไปด้วยกัน โอ้หมาป่าเข้า ไป โอ้แต่ละคลิปนี้ก็จะมีเป็นดนตรี โอ้ดนตรีแบบ เหมือนใครเข้าค่ายลูกเสือนะนะ อ่ะเสียไปเท่าไหร่อ่าเสียไปสี่สิบตัวเอเข้าคูณสาม free spin เข้าคูณสี่ อ่ะฮะโอ้ได้ห้าสิบหกได้กำไรมาหกบาทตอนนี้ ไหน เออดูสิ มันจะเป็นยังไง โอ้กระทิงมากระทิงมาโอ้หมาป่ามาวุบวุบ เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงยังไงคูณสี่ free spin มาคูณห้าไปแล้ว free spin มาอีกหนึ่งตัว หมาป่าเข้าเอาคูณหกปาติโถ หกสิบคูณหกหกหกสามสิบหกสามร้อยหกสิบแม่เจ้า สุดยอดถือว่าแจกดีอยู่เลยเนี่ยเกมนี้ ไปต่อเอา รอบนี้ไม่ได้อ้าวเอเข้าเออ้าวเอแตกเอโอ้ยเอแตก เออะไรนี่เอชยามิชัยเหรอหรืออะไรไหนหกสิบเอาก็นึกว่าจะได้เยอะอุ้ยมาเกตตามาเลยเกตตาไหนดูตารางการจ่ายเงินตัวเอได้เยอะไหมเดี๋ยวพามาดูนะทุกคนไหนล่ะโหลดช้าแท้ไม่ เปล่าเนี่ยเออตัวเอได้สองเด้อนี่ตัวเอได้สองเด้อ ไหนล่ะเออเอาอ่านกันเอาเอง มันยาวเกิน เอาขี้เกียจอ่านเลยอ่านใครอยากเล่นไปอ่านเอาอ่ะต่อ ตัวเจเข้าเออเอาเอาวัวกระทิงจะหมดแล้วเออคูณสองสองคูณสิบยี่สิบถูกไหมไปต่อเอากดผิดเออเดี๋ยวเพิ่ม bet ดีกว่าเอาเป็นยี่สิบดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวมาดูกันยี่สิบนี้จะได้เท่าไหร่ โชคจะดีไหมจะมานไหม โอ้ อันนี้เสืออะไรนี่ เสืออย่างนี้ อ่าอ่าปรีสปรินน่ะคูณสามมาเลยโอ้ยโอ้สามร้อยหกสิบอีกแล้วอู้หูอู้หูชอบชอบ ถือว่า โอเค โอ้ยโอเคถือว่าดีถือว่าดีอยู่ อ่ามาดูมาลุ้นกันต่ออันนี้ไม่มีอะไรเข้ามา ก็จะไปรอลีลาก็จะไปลาลีรอไม่ได้ต้องไปต่ออ้าวคูณสามมาแล้วคูณสี่ อ่าอะไรเออดีดีดี มาตราหนึ่งถึงสองโอ้โหอะไรพูดอะไรลงไป เออวัวกระทิงเข้าอ่ะนกอะไรนกพิราบนกเหยี่ยว เออนกเหยี่ยวมา อ่าโอเคร้อยหกสิบสองบาทถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ไหน คูณสามโอเค อะไรโอ้เฮ้ยให้ดีนะเออเกมนี้ให้ดีอยู่นะเกมนี้ให้ดีเลยบอกเลยนี่มันค่อยๆให้นะมันไม่ได้แตกพรวดพลาดแตกเบรอะบระแตกบรึดแตกบรึดมันไม่ใช่แบบนั้นมันแตกแบบค่อยๆให้ทีละร้อยสองร้อยสามร้อยหกสิบอย่างนี้นี่เออดีนะทุกคนอ่ะปรับ bet ไปสิ เดี๋ยวมันจะให้เยอะกว่านี้อ่ะไปสิอ่ะดู วันนี้เสียงเวียงๆนิดนึงอารมณ์ไม่ค่อยจะดี ทำไมเราไม่ค่อยจะดี อ่าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เสียบเฮ้ย อ่ะยังไงต่อ อ่ะไม่มา ไม่มาเลย เอ้ยสาเพิ่ม bet ไปแล้ว เข้าให้หน่อยเถอะเออเอา free spin เข้าเอาเอาเอาสิเอาสิมาเออเดี๋ยวรอนานมากเออเนี่ยกว่าจะเอ้ยกว่าจะ free spin เข้านะแหมเล่นนานเลย เอาไป อ่าน้องเอียวมาน้องวัวมาเจ๊ไปเอาคนหนึ่งอยู่ตอนนี้ยังไงต่อ อ่า free spin เข้าอีกแล้วจะได้ free spin เพิ่มไหมอ่าได้คูณสองแล้วจ้านะจ้าอ่าคูณสามแล้วจ้า อ่าไปแปดสิบเอ็ดบาทนะจ้าตอนนี้อ่าล้นไปอีกนะทุกคน โอเค คูณสี่มาไหมอ้าวไปแล้วนะครับโอ้โหหลักร้อยสองร้อยสิบหกบาท อ่ะต้องมาอีกแน่นอนต้องมาอีกอ่ะมามาเลยมาไหมล่ะเหลือสองครั้งสุดท้ายมาไหมอ่ะมาโอเคคูณห้าอ่ะโอ้ยได้เป็นพันได้เลยรอบนี้จบเลย คาดว่าจบคาดว่าโอ้โหอ่ะเพราะว่ากระทิง buffalo อ่ะโอเคหกร้อยสามสิบบาทถือว่าอ่าอ้าวได้หมุนอีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเคทั้งหมดเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาททุกคน ดีดีดีโอเคแบบนี้ถือว่าเยี่ยมอ่ะสรุปอย่างนี้เกมนี้มาเล่นให้ดูแล้วมันค่อยๆแจกแล้ว หลังๆเหมือนหลังๆมันจะแจกอ่า free spin นะทุกคน ก็ลองเล่นดูถ้าชอบแบบนี้นะครับเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่ควรแนะนำไปไม่ควรแนะนำมาสั่นไม่ควรทำตามเพราะว่าอะไรเด็กน้อยอยู่เอออย่าหาเล่นเด้อเป็นห่วงเอาเงินพ่อแม่มาเล่นเดี๋ยวถ้ามันเสียมาทำไงล่ะเนาะอดกินขนมเด้อดไปเซเว่นเด้เออ เอ้ยอดไม่มีเงินเติมอินเทอร์เน็ตคุยหาแชทหาสาวได้ล่ะเออโอเคบอกฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคอมเมนต์ให้ด้วยเพราะไม่น่ามาด้วยเนี่ยไม่เล่นให้ดูเฉยๆซื่อๆได้เนี่ยมันได้อีหลีเดี๋ยวนี้วันนี้นี่ถามว่าวันที่เสียมีไหมเอ้ามันก็มีตัวกดไม่ไปอ่ะเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยกดแล้วมันไม่เข้าเนี่ยมันก็มี เพราะไม่ว่าสิเข้าตลอดทุกคลิกมันนั่นเนาะอุ้ย เออเนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็ไม่ได้เข้าทุกคลิปเนาะโอเคบอกอ้าวฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์อะไรว่าก็ว่ากันไปคอมเมนต์คอมเมนต์ด่าก็ได้นะชอบชอบให้คนด่ารู้สึกดีเป็นโรคจิตน่ะอยากให้คนด่าด่ามาเลยใครมีความทุกข์อะไรระบายมาด่ามาชอบชอบอ่ะแค่นี้ก่อนขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะตัวเองบ๊ายบายนะจุ๊บๆมั่ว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  อุ้ย